สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูผลการแข่งขันฟุตบอลรายการ FA คัพนะครับในรอบ 32 ทีมสุดท้าย และผลการจับฉลากนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายว่าทีมไหนต้องเจอกับทีมไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ผลการแข่งขัน FA คัพในรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะครับผม คู่ที่ 1 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับมิดเดิลสโบในเวลา 1-1 แต่เป็นทางมิดเดิลสโบนะครับที่ชนะจุดโทษไปได้ 8-7 นะครับผม คู่ที่ 2 นะครับคิดเดอร์มิสเตอร์แฮริเบอร์แพ้ให้กับเวคแฮม 1-2 คู่ที่ 3 เชลซีชนะพีมัต 2-1 คู่ที่ 4 นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะฟูแล่ม 4-1 คู่ที่ 5 ปีเตอร์โบโรนะครับชนะ QPR 2-0 คู่ที่ 6 นะครับวูฟแฮมตันแพ้กับนอริชซิตี้ 0-1 คู่ที่ 7 ฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ชนะบารี่ 1-0 คู่ที่ 8 เอฟเวอร์ตันชนะแบรนท์ฟอร์ด 4-1 คู่ที่ 9 สโต๊กชนะวีแกน 2-0 คู่ที่ 10 เซาท์แฮมป์ตันชนะโคเวนทรี 2-1 คู่ที่ 11 นะครับคริสตัลพาเลซชนะฮาร์ทฟูล 2-0 คู่ที่ 12 นะครับแคมบริดจ์แพ้กับลูตันทาวน์ 0-3 คู่ที่ 13 สเปอร์ชนะไบรตัน 3-1 คู่ที่ 14 นะครับลิเวอร์พูลชนะคาร์ดิฟ 3-1 คู่ที่ 15 นะครับฟอเรสต์ชนะเลสเตอร์ซิตี้ 4-1 คู่ที่ 16 บอร์นมัธแพ้กับบอร์แฮมวูด 0-1 ถือว่าในรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะครับมีพลิกล็อกกันหลายคู่เหมือนกันนะครับผม และผลประกบคู่ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าทีมไหนต้องเจอกับทีมไหนบ้างนะครับ คู่ที่ 1 ลูตันทาวน์จะเจอกับเชลซี คู่ที่ 2 นะครับคริสตัลพาเลซจะเจอกับสโต๊กซิตี้ คู่ที่ 3 ปีเตอร์บอโรนะครับจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนคู่ที่ 4 นะครับลิเวอร์พูลจะเจอกับนอริชซิตี้นะครับผม คู่ที่ 5 นะครับเซาท์แฮมป์ตันจะเจอกับเวคแฮม คู่ที่ 6 มิดเดิลสโบจะเจอกับสเปอร์ คู่ที่ 7 นะครับฟอเรสต์จะเจอกับอันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ ส่วนคู่ที่ 8 นะครับคู่สุดท้ายเอฟเวอร์ตันจะเจอกับบอร์แฮมวูชนะครับผม แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าทีมใดจะเข้ารอบไปในรอบ 8 ทีมสุดท้ายอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม